ใต้อาณัติเด็กฝึกงาน เขียนโดย อิสระ&ชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 5 ไม่เหมือนใคร ไปยังไง เมื่อกี้ผมเท่ไหม ยังขับออกมาไม่พ้นโค้งถนน เจ้าหนุ่มน้อยหน้ามึน หันมายิ้มทะเล้นกับผม จนลดภาพไอเด็กจอมวางก้ามที่แบกปืนลูกซองไปยิงปังๆเมื่อครู่จนหมด เท่บ้าอะไรเล่า เดี๋ยวก็โดนมั่งเงก ผมยกมือไปเขกหัวเล็ก แล้วถอนหายใจโล่งอกออกมาได้เฮือกหนึ่ง เพราะเมื่อกี้นั้นเอาจริงๆในใจผมกลัวแทบตาย ถึงผมจะเป็นผู้ชายอกสามศอก แต่ขอบอกตามตรงว่าจนอายุ 30 ปี ผมยังไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะต่อยตีกับใครที่ไหนมาก่อนเลย ไม่ต้องนับเรื่องจะลากไม้ ลากมีด แบกปืนไปยิงด่ากราดใส่ใคร เรื่องเหล่านี้ห่างไกลจากวงจรชีวิตของผมมาก ก็มาทำเราก่อนนี่ พ่อผมสอนไว้ พ่อสอน พ่อบอกว่าจงเป็นคนรักสงบที่ตบศัตรูด้วยด้ามปืน อะไรนะ พ่อนายสอนลูกอย่างนี้เหรอ ใช่ เจ้าของใบหน้าระลื่นดูตื่นเต้นอีกครั้ง เมื่อคาราวานรถสปอร์ต 3-4 คันที่เคยขับแซงหน้าไปนั้นวนรถกลับมา แล้วบังเอิญว่าถนนเป็นช่วงหักโค้งทำให้รถทุกคันต้องชะลอความเร็ว แขนสั้นยื่นออกไป แล้วทำท่าโบกไม้โบกมือทักทาย ผมมาสะดุ้งขนหัวลุกเมื่อเจ้าตัวป่วนกดแตรบีบปิ้นๆหลายครั้ง จะบีบทำไมเล่า แล้วก็เป็นเรื่องอีกหรอก ผมมารีบปัดมือเล็กๆนั้นออกมาจากตรงกลางพวงมาลัยทันที หน้าเอียวเหลียวหลังกลับไปตามทาง เห็นไฟท้ายของรถคันสุดท้ายแวบๆ ทักทายกันเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกหน้า ถ้าพวกนั้นวนกลับมารุมกระทืบนาย ครั้งนี้ฉันไม่ช่วยนะ เออน่า ไม่มีอะไรหรอก คิ้วเรียวกระตุกยักขึ้นไป ผมทำได้แค่ส่ายหัวให้กับความแสบของเจ้าเด็กเปรตนี่ รถกระบะสภาพท้ายยับเยิน วิ่งเลยบ้านพักของผมเข้ามาในสวนของฟาร์มปลูกผักออร์แกนิกขนาดใหญ่ เจ้าของบ้านน็อกดาวน์กวักมือเป็นเชิงเชื้อเชิญให้ผมเดินตามขึ้นไปด้านบน เมื่อเดินพ้นประตูเข้าไปทำเอาผมยืนตัวแข็งสมองกลวงในทันที กระเป๋าเดินทางประทับตาแบรนด์ดังที่ผมไม่ทราบราคา เปิดอ้าค้างอยู่แถวๆหน้าห้องน้ำ เสื้อผ้าทั้งบนราวแขวนและในตู้ไม้ขนาดเล็ก และที่ถอดกองสุมๆอยู่ ล้วนแล้วแต่เป็นของหรู ระดับลูกคุณหนูไฮโซ หรือที่มักเห็นเหล่าดารานายแบบชั้นนำใส่กันเวลาถ่ายแบบหรือว่าออกงานสังคมปืนลูกซองด้ามยาวกระบอกหนึ่งวางพิงอยู่ชิดติดหัวเตียงนอกจากนั้นดาบซามูไรยาวเท่าแขนแขวนค้างอยู่เหนือประตูห้องแทนคำตอบว่าที่ผ่านมาไอเด็กนี่มันกล้านอนอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ได้ยังไงโดยไม่มีใครมานอนเป็นเพื่อนผมก้มลงมองลงไปตรงปลายเท้าเห็นรองเท้าผ้าใบรุ่น limited ที่ผมเคยอยากได้แต่ไม่มีปัญญาซื้อกลิ้งอยู่คู่กับรองเท้าสลิปเปอร์ที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวตรงฐานโคมไฟใกล้กับหัวเตียงกระเป๋าสตางค์ลายเฉพาะแบรนด์ดังที่ราคาของมันอาจจะมากกว่าเงินเดือนของผมทั้งเดือนวางอยู่มันไม่ได้รับการใส่ใจจากเจ้าของ ทั้งโทรศัพท์มือถือนาฬิกาสร้อยแหวนถอดกองอย่างไร้ความหมาย ผมหันกลับไปเพ่งพินิจไอ้เจ้าเด็กตัวร้ายที่เวลานี้มันใส่เสื้อยืดคอเปื่อยแถมมีรอยแมลงสาบกัดแทะเป็นรูเล็กๆทั่วทั้งตัวกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนยางยืดจนย้วยกับรองเท้าผ้าใบขอบตรงส้นเปื่อยนั่นอีก นี่ ห้องนายก็มีเสื้อผ้าใส่นี่ ผมยืนกลืนน้ำลายลงคอมองเจ้าของห้องเดินแกว่งถุงพลาสติกที่ใส่เสื้อผ้าใหม่ที่ผมซื้อให้ไปยืนเท้าเอวอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า เออฮะหน้าเรียวพยักรับมือจับไม้แขวนเสื้อออกมาจากตู้แล้วปลดเอาเสื้อเชิ้ตสีพื้นท่าทางจะแพงออกเราโยนมันลงไปกองรวมกับเสื้อผ้าตัวอื่นๆในกระเป๋าเดินทาง จากนั้นนำเสื้อยืดตัวละ99 บาทใส่ไม้แขวนเอาไปแขวนไว้แทนที่ พรุ่งนี้ผมจะใส่กางเกงในสีเหลืองนะ เจ้าตัวป่วนแกะกางเกงในออกมาจากกล่องพลาสติกแล้วหยิบกางเกงในมาทาบลงผ่านกางเกงยางยืดขาย้วย เสื้อผ้าตั้งเยอะนายไม่มีกางเกงในหรือไง ผมเดินไปด้อมๆมองๆเสื้อผ้าแบรนด์เนมกองใหญ่ ผมลืมเอากางเกงในมาจากบ้านนะสิ หา ที่ไม่ใส่กางเกงในนี่เพราะลืมเอากางเกงในมา ขี้เกียจซื้อใหม่เลยอยู่แบบนี้มันก็สบายดีนะ ผมเลยอยากยกมะเหงกไปเขกหัวมันอีกรอบแต่ตอนนี้ชักไม่มั่นใจแล้วว่าตัวเองจะกล้าลงไม้ลงมือกับเจ้าหนูนี่เพราะดูจากสภาพข้าวของทุกอย่างในห้องนี้มันสนับสนุนความคิดก่อนหน้าของผมคือ เจ้าหนูแดนดินนี่ไม่ใช่ลูกตาสีตาสาธรรมดาแน่ นี่ถามจริงๆ ตกลงนายเป็นใครกันแน่ลูกเจ้าของฟาร์มมีสุขอย่างนั้นเหรอ ผมไม่อยากเสียเวลาคิดอะไรให้มันเปลืองสมองดังนั้นการถามออกไปตรงๆอย่างนี้แหละดีที่สุดแล้วอีกอย่างการที่เจ้าเด็กแดนดินยอมให้ผมเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวขนาดนี้ได้นับว่ามันก็ไว้ใจผมพอสมควร มีสุขฟาร์มมันเป็นของแม่ ของแม่นายอย่างนั้นเหรอ ผมพยักหน้าพยายามทำความเข้าใจ ย้อนนึกไปถึงครั้งก่อนที่แดนดินเคยบอกว่าแม่ตายแล้วหรือว่านี่จะเป็นมรดกที่ส่งต่อมาให้กับลูกชายก่อนตายก็เป็นได้ เรื่องแม่นายฉันเสียใจด้วย เสียใจเหรอคุณเสียใจเรื่องอะไร นี่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของบ้านผม ไหล่เล็กยักขึ้นเหมือนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือว่าแม่ในที่นี้จะเป็นแม่ทั่วไป อย่างที่เจ้าเด็กนี่ชอบเรียกคนนั้นคนนี้ว่าแม่อีก แม่นายตายเป็นเรื่องปกติเหรอ หา คุณจะบ้าหรือไง แม่ผมไม่ได้ตายสักหน่อย เจ้าของห้องหันมาถลึงตาใส่ผมทันที เอ้า ก็นายบอกว่าแม่นายอยู่วัด ใช่ แม่ผมอยู่วัด แต่แม่ผมยังไม่ตาย แค่ทะเลาะกับป้า เลยงอนป้าหนีมาบวชชีอยู่ที่นี่ ฮะ อะไรนะ แม่งอนเลยหนีมาบวชชี ไม่รู้ทะเลาะกันอีท่าไหน ทะเลาะทีไรลูกดกทุกที ที่นายบอกว่าแม่อยู่วัด หมายความว่าแม่มาบวชชี ก็ไม่เชิงต้องเรียกว่าอะไรนะ มาถือศีลน่ะ ที่คุณเห็นรถ4 คันขับสวนเราไปเมื่อตอนเย็น นั่นแก๊งพี่ชายของผม คงมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้แม่คืนดีกับป้านั่นแหละ เห็นพี่ชายผมยกโขยงกันมาแบบนี้ คงอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวป้าก็ตามมา รถที่นายบีบแตรใส่เมื่อเย็นเนี่ยเหรอ พี่ชายนาย นี่ยังไม่ครบนะ เหลือน้องชายผมอีก2 คน เผลอๆถ้าปลาง้อแม่สำเร็จรอบนี้ กลับบ้านไปต้องมีน้องเพิ่มอีกแน่ๆ ไม่ได้การละ ผมต้องรีบพาแม่ไปทำหมันซะแล้ว ผมยกมือขึ้นมานวดขมับตัวเอง ก่อนจะใช้มือแหวกกองเสื้อผ้าแบรนด์เนมบนเตียง ให้มันไปกองรวมกันทางอื่น เพื่อตัวเองจะได้ไม่หย่อนตูดลงไปนั่งพัก เพราะตอนนี้ชักจะเวียนหัวขึ้นมาซะแล้ว นายออกจะดูเป็นคนมีเงิน แล้วมาปลอมตัวเป็นคนจนลูกชาวนาทำไมเนี่ย ผมเปล่าปลอมตัวสักหน่อย ครั้งก่อนนั้นที่ผมบอกว่าเป็นลูกชาวนา เพราะที่บนภูเขานี่เกือบทั้งหมดเป็นของแม่ของผมทั้งนั้น แต่ให้คนเช่าปลูกข้าวกับปลูกผัก มันก็เท่ากับผมเป็นลูกชาวนาไม่ใช่เหรอ ไอตัวดีเถียงฉอดๆ แล้วเสื้อผ้าที่ใส่นี่ล่ะ ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าตัวเอง ไปเอาผ้าขี้ริ้วเช็ดตีของใครที่ไหนมา ผมเอื้อมมือไปดึงชายเสื้อยืดสีซีด กับกางเกงยางย้วยนั่นด้วยความไม่เข้าใจ ก็ทีแรกผมตั้งใจจะไปบวชชีเป็นเพื่อนแม่ นึกว่าจะได้โกนหัวใส่สบงโกนคิ้วห่มจีวร ผมเลยซ้อมใส่เสื้อผ้าหลวมๆเอาไว้ก่อน เพราะแม่เคยบอกว่าเป็นพระต้องสมถะ ไม่ยึดติดกับสิ่งของหรูหราภายนอก บวช หน้าอย่างนายเนี่ยน่าจะไปบวช สวดมนต์ยังท่องได้แค่นะโมนะโมนะโม ก็เพราะเขาไม่ให้บวชนะสิ ถึงต้องมานอนเฝ้าสวนอยู่นี่ไง ไม่อย่างนั้นคุณต้องมานั่งยกมือไหว้ผมแล้วนะ พอพอเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันจะกลับไปบ้านพักแล้ว ผมลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินกลับไปทางประตูห้อง หากแต่มือหนึ่งยกขึ้นมาดึงชายเสื้อของผมกระตุกไว้ ไม่ได้ คืนนี้คุณต้องนอนกับผม อะไรอีก เมื่อกี้คุณโดนไอ้บ้านั่นมันตีเอาไม่ใช่เหรอแขนหักหรือเปล่าหรือว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมผมสาบานเลยว่าไอ้เวรนั่นมันต้องชดใช้อย่างสาสม เจ้าของห้องกระโดดขึ้นไปนั่งยองบนเตียงก่อนจะกระตุกชายเสื้อแล้วลากแขนให้ผมกลับไปนั่งลงอย่างเดิม เฮ้ย จะทำอะไร ผมรีบตะปบมือที่กำลังยกชายเสื้อของผมขึ้น ถอดเสื้อไง ถอดทำไมอ่ะ ดูแผล ดูแขนอู้ผมไม่ปล้ำคุณหรอกหน้า ใครจะไปรู้อยู่ๆมาถอดเสื้อถอดผ้าคนอื่น ผมถอดเสื้อยืดออกแล้วยกแขนขึ้นมาเห็นร่องรอยของไม้เบสบอลเหล็กเราอยากจะย้อนเวลาไปตบกระบาลไอ้บ้านะสัก 2-3 ทีเพราะเวลานี้แขนของผมมันช้ำจนเห็นเป็นรอยม่วงๆแดงๆเป็นแนวยาว ช้ำขนาดนี้เชียวเหรอ มึงตายแน่ กำปั้นเล็กทุบลงไปบนฟูกนอนเจ้าหนุ่มน้อยใจร้อนคลานไปหยิบโทรศัพท์มือถือมาจากหัวเตียงแล้วกดเปิดเครื่องเข้าโหมดกล้องถ่ายรูปดึงแขนผมไปเก็บภาพทันที นายทำอะไร ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานไงคอยดูนะผมจะให้ป้าฟ้องมันให้หมดตัวเลย ฟ้องใช่ นายเพิ่งถอยรถชนมันยิงปืนใส่รถมันนายจะไปฟ้องอะไรเขา รถมันที่ไหนล่ะรถผมต่างหากคันนั้นป้าซื้อให้เป็นของขวัญเรียนจบเพื่อจะเข้าศูนย์ไปเปลี่ยนไปเบาะหนังนำเข้านี่บริษัทคงให้เซลล์ขับรถเอามาส่งให้ที่ฟาร์ม หา ผมยกมือขึ้นมาอังหน้าผากตัวเองอีกรอบเพราะสภาพตอนนี้คือปวดหัวจนเหมือนจะจับไข้ขึ้นมาเสียดื้อๆคุณเป็นอะไรปวดหัวไม่สบายอย่างนั้นเหรอ หรือว่าแผลนี่มันอักเสบไปโรงพยาบาลไหมผมโทรเรียกเฮลิคอปเตอร์ได้นะ นายจะบ้าหรือไง ผมใช้เวลาอีกหลายนาทีกว่าจะปรับจูนสติให้เข้าที่เข้าทางเพราะทุกอย่างที่ประสบพบเจอตลอด4วันที่ผ่านมานั้นมันห่างไกลจากคำว่าสงบสุขเหลือเกิน เหลืออีกเพียง1วันช่วงเวลาพักร้อนของผมจะหมดลงและต้องเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อกลับไปทำงานแต่ผมกลับรู้สึกเหมือนตัวเองยังไม่ได้พักผ่อนอะไรเลย น้องแดน น้องแดนครับ ภูมิทัศน์ไอ้เพื่อนเก่าเฮงซวยที่เอ่ยปากชวนผมมาเที่ยวแต่ไม่เคยอยู่ให้ผมเห็นหัวเลยตลอด4วันมายืนแหกปากร้องเรียกเจ้าของบ้านน็อกดาวน์เปล่าๆอยู่ด้านหน้า ฮะ ไอ้คุณหนูแดนคว้าปืนลูกซองตรงข้างเตียงนอนเปิดประตูออกไป พลันอยู่นี่ไหมครับ ครับอยู่ ผมชะโงกหน้าออกไปแสดงตัวทันที โล่งอกไปทีนึกว่าหายไปไหน คืนเนี้ยแดนให้เขานอนที่นี่นะพี่ภูมิกลับบ้านไปเถอะ ให้ฉันนอนที่นี่ ผมหันไปเหลือกตาค้างทันทีเรื่องที่หลับที่นอนมันไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับผมเพราะเคยนอนกลางดินกินในเต็นท์มาบ่อยเสียจนชิน แต่พ่อแม่พี่น้องของไอเด็กเวรนี่สิ ทำให้ผมกังวลจนขนหัวลุกแค่เมื่อกี้นั่งฟังสรรพนามความร่ำรวยของครอบครัวนี้แถมด้วยความบ้าบินอีกหลายอย่างผมหลังไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงลูกปืนเลย ภูมิทัศน์เพื่อนเก่าไม่ได้รบเร้าเข้ามาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวผู้ประสบภัยอย่างผม เพราะเจ้าตัวเลี้ยวรถแล้วขับออกไปโดยไม่มีการยื่นมือเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น แล้วนี่นายจะเฝ้าแม่แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ ผมหอบเอาเสื้อผ้ากางเกงถุงเท้าที่กองเกลื่อนอยู่บนเตียงนอนถมลงไปในกระเป๋าเดินทางเพื่อให้บนเตียงนั้นมันมีที่ว่างสำหรับสองคน ไม่หรอกเดี๋ยวป้ามาง้อแม่ก็หายงอนแล้ว ถ้าป้านายมาง้อแล้วแม่จะหายงอนอย่างนั้นนายกับพี่ชายมาทำไม ฮะต้องมาสิ เราต้องทำงานกันเป็นทีมถ้าแม่งอนแล้วไม่มีคนสนใจปล่อยให้งอนตามยถากรรมถ้าเกิดแม่ผมโกนหัวบวชชีจริงๆจะทำยังไง หมายความว่าตอนนี้เราแค่ป้านายมาง้อใช่ ถ้าป้ามาก็ปิดจ็อบได้แม่รักป้าที่สุดแต่ป้ารักแม่มากกว่า อย่างนั้นก็ดีแล้วจริงสิฉันจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้แล้วนะลางานมาแค่อาทิตย์เดียว ท่อนแขนสอดลงไปรองใต้หัวแทนหมอนตามองเพดานห้องสีทึมเพราะไฟในห้องถูกดับจนมันมืดหมดแล้วด้วยความเคยชินลมหายใจหอบหนึ่งถูกผมถอนทิ้งออกมาเสียงดังเฮือกใหญ่ ชีวิตพนักงานออฟฟิศที่ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมากมายผมต้องเดินทางกลับไปใช้ชีวิตวนเวียนไม่ต่างจากเข็มนาฬิกาที่ไม่ว่ายังไงมันก็ไม่มีทางเดินออกจากลู่ที่ถูกระบบกำหนดเอาไว้ คุณจะกลับแล้วเหรอ ถ้าคุณกลับไปแล้วผมจะเล่นกับใครล่ะ ในความมืดผมเห็นเจ้าของดวงตากลมสดใสผงกหัวยืดตัวขึ้นมาสบตากับผมนิ่ง นายก็หาเพื่อนใหม่แทนฉันสักคนสิมือวางลงไปลูบเลือนผมนุ่มหอมกลิ่นแชมพูนั้น ก่อนจะดึงร่างบอบบางมาวางลงบนท่อนแขน ไม่เอาไม่มีใครแทนคุณได้หรอก ท่อนแขนเล็กเกี่ยวเอวของผมดึงเข้าไปกอด ไม่เหมือนเหรอ ทำไมอ่ะติดใจอะไรฉัน ไม่เคยมีใครกล้าเขกหัวผม ไม่เคยมีใครกล้าเอารองเท้ามาขว้างใส่ผมไม่มีใครเคยด่าผมว่าไอเด็กเวรมาก่อนเลยที่สำคัญเวลาอยู่กับคุณผมสนุกมาก สนุกไปคนเดียวเถอะเส้นเลือดในสมองของฉันจะแตกอยู่แล้ว ผมยกมะเงกเขกซ้ำลงไปบนหน้าผากเล็ก ท่อนแขนกระชับรั้งร่างนุ่มนิ่มนั้นเข้ามาแนบตัว ถ้าคุณกลับไปกรุงเทพแล้ว คุณจะคิดถึงผมไหมอ่ะ ก็คงคิดถึงมั้ง เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครทำให้ฉันปวดหัวได้เท่านายมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยมีใครนั่งทำไข่ย้อยต่อหน้าฉันด้วย เดี๋ยวกลับบ้านไปผมจะขอตังป้าไปเลเซอร์ออกให้หมดเลยเจอกันครั้งหน้าคุณอย่ามาคิดถึงก็แล้วกัน โอ้ยไอเด็กบ้านี่เช้าสุดท้ายของการลาพักร้อนที่ไม่เคยสงบสุขของผมถูกปลุกให้ลุกจากที่นอนด้วยรอยยิ้มสดใสของลูกชายเจ้าของฟาร์มมีสุข พร้อมเสียงไก่กุ๊กกุ๊กกับเสียงนกเสียงกาอย่างเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ผมมีอาหารเช้าดีๆจากตู้เย็นของเจ้าหนุ่มไฮโซที่มันรื้อขนเอาของกินหรูหราออกมาให้ผมกินทั้งไส้กรอกเบคอน ส่วนตัวเองยังคงนั่งจกข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบองของคนงานที่เอามาฝากจากบ้านเหมือนเดิม ช่วงสายผมกลับมาบ้านพักเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมตัวเข้าเมืองเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพเพิ่งจะมีวันสุดท้ายนี่เองที่ภูมิทัศน์ไม่ต้องออกไปทำธุระแล้วมีเวลาอยู่ดูแลเพื่อนเก่าอย่างผม ลูกเจ้าของสวนเดินถือตะกร้าหวายลงไปในสวนแล้วเที่ยวเก็บผักมากมายหลายชนิดจากนั้นเก็บใส่ถุงพลาสติกยัดใส่เข้ามากระเป๋าเป้สะพายหลังของผม นายจะเอามาทำไมเยอะแยะ ผมนั่งยิ้มให้กับพริกมะเขือแตงกวาและสารพัดผัก ให้คุณเอากลับไปทำกับข้าวกินไง ผักที่นี่ปลอดสารพิษนะ ฉันทำกับข้าวเป็นซะที่ไหนเล่า ไม่ต้องทำก็ได้ผักนี่กินสดๆก็อร่อยเวลานั่งรถกลับหิวเมื่อไหร่ก็เอามาแทะกินแก้หิวได้ผมยังเคยนั่งกินแตงกวาบนรถเลยเพลินดีนะ เออขอบใจ แต่ไข่นั่นฉันไม่เอาไปนะเดี๋ยวมันแตก เสียดายจัง ไม่ต้องเสียดายหรอกนะ ในร้านสะดวกซื้อน่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีไข่ออร์แกนิกขายเยอะแยะ แต่มันไม่ใช่ไข่จากฟาร์มมีสุขนี่ แขนสองข้างม้วนตวัดยกขึ้นมาอยู่ในท่ากอดอก คิ้วขมวดเหมือนพยายามใช้ความคิดว่าจะเอาไข่ไก่ฟองโตๆในตะกร้าให้ผมนำกลับไปด้วยได้ยังไง เอาอย่างนี้สิเดี๋ยวส่งตามหลังไปกับบริการรถส่งอาหารสดก็ได้ให้พรันเขียนที่อยู่เอาไว้ให้ ภูมิทัศน์ออกความคิดเห็นสมกับเป็นผู้จัดการฟาร์ม วันนี้ผมไปต้องนั่งรถกระบะท้ายบี้เข้าเมืองเนื่องจากภูมิทัศน์อาสาขับรถกระบะ4ประตูของเขามาส่ง ด้านข้างนั้นมีลูกเจ้าของฟาร์มไฮโซขอตามมาด้วยก่อนไปซื้อตั๋วขึ้นรถตู้ ผมยังไม่วายขอกลับไปสอบถามเรื่องกระเป๋าเงินกับโทรศัพท์ที่ถูกขโมยไปแต่โชคร้ายที่ผมยังคงไม่ได้อะไรคืน นี่เงินคุณเอาของผมไปก่อน เจ้าตัวปวดล้วงกระเป๋าเงินตัวเองออกมาแล้วควักธนบัตรทุกใบที่มีอยู่ข้างในนั้นยัดใส่ลงมาในมือผม นายจะบ้าหรือไงตั๋วรถตู้มันแค่ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง แล้วคุณไม่ต้องกินต้องใช้หรือไงเล่าโทรศัพท์หายก็ต้องซื้อใหม่กระเป๋าเงินเงินในนั้นอีก เอาของผมไปดีกว่าเท่ากับว่าตอนนี้คุณติดหนี้ค่ากางเกงในของผมรวมกับเงินพวกนี้ด้วย ฉันไม่ได้โลภมากขนาดนั้นเอามาแค่นี้พอ ถึงกรุงเทพเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะโอนคืนมาให้ ทั้งเงินที่ยืมนี่แล้วก็ค่ากางเกงในนั่นด้วย ผมดึงธนบัตรสีเทาเอาไว้3ใบส่วนที่เหลือส่งคืนให้เจ้าของ คิ้วยกยักลงไปยังกางเกงขาสั้นตัวใหม่ที่คนใส่ไม่ยอมซัก โอเคตามใจคุณ เอาไว้ถ้ามีโอกาสพารันมาเที่ยวที่ฟาร์มมีสุขอีกนะครับ ครั้งนี้ผมเป็นเจ้าบ้านที่ไม่ดีเอาเสียเลยไม่มีเวลาดูแลคุณเลย เพื่อนเก่าที่ออกปากชวนผมมาเที่ยวส่งยิ้มแห้ง ครับ ถ้ามีโอกาสเหมาะผมจะกลับมาอีกสักรอบ มาครั้งหน้าผมจะพาคุณไปเที่ยวอีก เจ้าตัวเล็กฉีกยิ้มกระโดดอย่างดีใจเมื่อได้ยินคำว่าผมจะกลับมา อย่างนั้นฉันไม่มาดีกว่าผมแกล้งเมินมองไปทางอื่น เฮ้ยเที่ยวกับผมสนุกนะ สนุกของนายนะสินี่รู้ไหมว่าครั้งนี้เป็นการลาพักร้อนที่วุ่นวายที่สุดในชีวิตของฉันเลย ผมยกมือขึ้นไปเขกหัวนั้นอย่างเอ็นดูก่อนที่กำปั้นใหญ่จะเปลี่ยนแปลงเป็นฝ่ามือแล้วใช้มันลูบลงไปบนเรือนผมนุ่มลื่น แต่ผมมีความสุขมากเลย มีความสุขก็ได้ รถจะออกแล้วครับ ภูมิทัศน์หันมาบอกเมื่อโชเฟอร์รถตู้หลังคาสูงเปิดประตูเข้าไปนั่งประจำที่คนขับ เอาล่ะฉันต้องไปแล้ว ส่วนนายกลับไปช่วยพี่ชายช่วยป้าง้อแม่ให้สำเร็จล่ะเข้าใจไหม ถ้าผมไปกรุงเทพผมจะแวะไปหาคุณนะ ได้ถ้านายไปกรุงเทพฉันจะเลี้ยงข้าวนายเป็นการตอบแทนที่นายดูแลฉันอย่างดี ตลอดระยะเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ คุณพลัน แดนดินลูกคุณหนูตัวร้ายพุ่งเข้ามาสวมกอดผมแทนการกล่าวคำลา ผมเพียงยกแขนขึ้นมากอดแล้วใช้มือดีดจมูกรั้นนั้นเบาๆก็จะเดินกลับขึ้นรถเพราะเวลานี้ดูเหมือนทุกคนกำลังรอผมคนเดียว ฉันต้องไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนะพลัน ผมจะคิดถึงคุณ เจ้าของอ้อมกอดรัดแน่นกอดผมเสียแน่น ฉันจะคิดถึงนาย ผมกดจมูกลงไปสุดกลิ่นแชมพูอ่อนเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อล้อรถเคลื่อนออกจากสถานีขนส่งผมเหลียวมองลูกชายเจ้าของฟาร์มมีสุขไปจนมุมถนนทำให้เราสามคนลับสายตาไปจากกัน ผมนั่งกอดกระเป๋าเป้สำหรับเดินทางสัมผัสได้ถึงพริก มะเขือแตงกวาที่ถูกยัดใส่เข้ามาจนเต็มแล้วอดยิ้มออกมาไม่ได้ พืชผักแทนน้ำใจเล็กน้อยแต่มันกลับทำให้ผมรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจรับรู้ได้ถึงมิตรไมตรีความปรารถนาดีๆที่ทั้งภูมิทัศน์และเจ้าเด็กแดนดินมอบให้เจ้าตัวแสบตัวร้ายที่เหมือนจะแค่ทำตัวกะโหลกกะลาแต่หากคิดไตร่ตรองให้ดีจะเห็นถึงความละเอียดอ่อนซึ่งซ่อนมากับความซุกซนหลายครั้งหลายหนที่คนโตแล้วบางคนอาจมองข้ามไป ไอเด็กบ้าเอ้ย ผมล้วงมือลงไปในกระเป๋าหน้าเพราะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ข้าวเหนียวนึ่งอุ่นๆกับไข่ต้มพร้อมแจ่วบองของโปรดเจ้าตัวเล็กมัดผูกใส่ถุงพลาสติกให้ผมเอามากินระหว่างทางเพราะต้องเดินทางนานหลายชั่วโมง ข้าวเหนียวออร์แกนิกของมีสุขฟาร์มกินกับอะไรก็อร่อย อันที่จริงไม่ใช่เพียงพืชผักผลผลิตจากมีสุขฟาร์มเท่านั้นที่ออร์แกนิกไม่มีพิษไม่มีภัยความรักความเอาใจใส่ของคนในฟาร์มนั่นด้วยต่างหากที่มันปราศจากพิษสง ผมเดินลงมาจากคอนโดที่พักเพราะมีโทรศัพท์จากนิติบุคคลคอนโดบอกว่ามีของมาส่งไข่ไก่สดๆที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันถูกส่งมาจากที่ไหนเนื่องจากกล่องลังซึ่งได้บรรจุมาตีตามีสุขฟาร์มเด่นหลาตัวเบ้อเร่อไม่เพียงเท่านั้นผักสดปลอดสารพิษอีกหลายชนิดเรียกว่าผมสามารถเก็บกินได้เกือบตลอดปีไม่มีอดตายแน่นอน ไงพลันพักร้อนเป็นไงบ้าง เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเอ่ยทักทายขึ้นทันทีเมื่อผมก้าวเข้ามาในแผนก ก็ดีครับ คงหายเหนื่อยหายเครียดแล้วใช่ไหมดีเลยกลับมาครั้งเนี้ยแผนกของเรามีเด็กฝึกงานเข้ามาพี่จะฝากให้พลันช่วยดูแลเขานะ เด็กฝึกงาน ยังไม่ทันเริ่มงานผมก็รับรู้ได้ถึงความเหนื่อยหน่ายที่จะตามมาการเป็นคนไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีพรรคพวกเพื่อนพ้องหนุนหลังแถมยังเป็นลูกชังของผู้จัดการมันทำให้ไม่ต่างจากกระโถนเอาไว้รองรับของเสียที่ทุกคนไม่ต้องการอยู่เสมอ ใช่มาเริ่มงานวันนี้แหละโน่นมั้ง ผู้จัดการฝ่ายบุคคลเดินนำมาโน่นแล้ว ผมพ่นลมออกมาจากปากก่อนจะหมุนเก้าอี้ไปตามทางแล้วต้องสำลักน้ำลายตัวเองทันที สวัสดีค่ะทุกคน นี่น้องแดนดินเด็กฝึกงานคนใหม่ สวัสดีครับผมชื่อแดนดินมีสุขยินดีให้ได้รู้จักพี่ๆทุกคนครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราและก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับเย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio